สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ นิราศภูเขาทองของเราเดินทางมาใกล้จะถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะไปเรียน มิตรมีคำถามมาให้นักเรียนได้ฝึกสมองเรามาช่วยกันตอบคำถามนะคะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ เป็นบทประพันธ์ในนิราศภูเขาทองนะคะเด็กๆ เรามาหาคำไปเติมในช่องว่างให้ได้ความหมายกันนะคะเด็กๆ ข้อที่1จะยกหยิบทิบดีเป็นที่ตั้ง ก็ใช้ถังแทนสัตว์ เห็นขัดขวาง คำในช่องว่างคือคำใดเอ่ย ระหว่างหาบ สัตว์ และช่าง ซึ่งคำในช่องว่างนั้นนะคะ เป็นภาชนะสำหรับตวงที่มองโดยผิวเผินเหมือนกับว่าเท่ากันนะคะ แต่จริงๆแล้วต่างกัน จึงใช้เปรียบกับความอยุติธรรมค่ะ เรียนจำบทประพันธ์นี้ได้ไหมคะ พร้อมนะคะ คิดว่านักเรียนตอบแล้วแน่ๆเลย เราไปดูว่าถูกต้องกันหรือเปล่านะคะ คำนั้นก็คือคำว่าสัตว์นะคะ จะยกหยิบทิพบดีเป็นที่ตั้ง ก็ใช้ถังแทนสัตว์ เห็นขัดขวางนะคะ ไปดูข้อที่2ค่ะลูก เดือน11เสร็จธุระพระจุดๆๆรับกฐินพินโยโมทนา คำในช่องว่างนั้นแปลว่าพรรษานะคะ วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน11 คำว่าอะไรเอ่ย คำว่าวสานะคะ ถูกต้องไหมคะ ข้อที่3นะคะลูก งิ้วนรก16องคุลีแหลม ดังจุดจุดจุดแซมเสี้ยมแทรกแตกสวัย คำนี้แปลว่าเป็นการเปรียบขนาดหนามของต้นงิ้วนะคะ ในนรก เหมือนกับไม้หรือเหล็กแหลมที่ใช้ทำกับดักค่ะ คำนี้นะคะได้แก่คำว่า ขวากนั่นเองค่ะ ไปดูต่อข้อ4นะคะ แต่หนูพัดจัดแจงจุดเทียนส่อง ไม่เสียของขาวเหลือง เครื่องจุดจุดจุด เครื่องอะไรเอ่ย เป็นเครื่องใช้สำหรับพระภิกษุ8อย่างนะคะ นั่นก็คือเครื่องอัฐะค่ะลูก และข้อสุดท้ายนะคะ โอ้รินรินกลิ่นดอกไม้ใกล้คงคา เหมือนกลิ่นผ้าแพรดำร่ำจุดจุดจุด กลิ่นนี้หมายถึงกลิ่นหอมของดอกไม้ใกล้ริมน้ำ ซึ่งเหมือนกลิ่นผ้าที่ย้อมเป็นสีดำด้วย มะเกลือนะคะ ด้วยผลของมะเกลือค่ะ เด็กๆสามารถตอบได้ไหมคะ ถ้าเรียนยังจำบทประพันธ์ไม่ได้ เข้าไปทบทวนย้อนหลังได้นะคะ และในวันนี้นะคะมิจะมาทบทวนลักษณะคำประพันธ์นะคะของนิราศภูเขาทองนะคะ ประพันธ์โดยสุนทรภู่นะคะ จะมีลักษณะเป็นกลอนนิราศขึ้นต้นกลอนด้วยวรรครับนะคะ และแต่งต่อไปโดยไม่จำกัดจำนวนบทค่ะ ในนิราศภูเขาทองนะคะ มีทั้งหมด 89 คำกลอนค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ ซึ่งอยู่ในวรรคส่งจบลงด้วยคำว่าเอ่ยนะคะ วันนี้เราจะมาถอดบทประพันธ์กันต่อนะคะลูก ถึงเกร็ดย่านบ้านมอญนะคะ แต่ก่อนเก่ามีผู้หญิงนะคะ เป็นยังไงคะ ผู้หญิงกล้าวมวยงามตามภาษา เดี๋ยวนี้มอญถอนไรจุกเหมือนตุ๊กตา ทั้งผัดหน้าจับเขม่าเหมือนชาวไทย กล่าวถึงตำบลปากเกร็ด ซึ่งเป็นบริเวณที่ชาวมอญอพยพมานะคะ ตามธรรมเนียมเนี่ยผู้หญิงมอญจะเกล้าผมนะคะ แต่สมัยนี้ผู้หญิงมอญมาถอนไรผมเหมือนตุ๊กตา ทั้งยังใช้เครื่องสำอางใช้แป้งผัดหน้าซึ่งเหมือนกับชาวไทยเลยค่ะ บทนี้นะคะก็จะเป็นบทวิเคราะห์ ซึ่งสะท้อนในด้านสังคมและวิถีชีวิตของไทยนะคะ บทประพันธ์ต่อไปนะคะ สุนทรภู่ก็เปรียบให้เห็นว่าสมัยนี้ทุกอย่างนะคะ ไม่มีความเที่ยงแท้เหมือนกับที่ชาวมอญยังละทิ้งประเพณีวัฒนธรรมของตนเองเลยนะคะ แล้วนับประสาอะไรกับจิตใจของคนซึ่งไม่มีใครมีใจเดียว มีแต่หลายใจ บทต่อไปนะคะ เป็นบทถึงบางพูดนะคะ สุนทรภู่ก็นึกถึงคำพูดดังว่าถ้าใครพูดดีก็จะมีคนรัก ถ้าพูดไม่ดีก็อาจจะเป็นภัยต่อตนเองนะคะ ซึ่งเป็นวรรคทองในนิราศภูเขาทองนะคะ คำพูดจึงถือเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรระมัดระวังนะคะ และใช้ให้เหมาะสมกับกาลเทศะและบุคคลนะคะลูก บทประพันธ์นี้นะคะถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ เป็นบ้านใหม่นะคะ สุนทรภู่ก็คิดอยากจะได้บ้านสักหลังตามที่ต้องการโดยขอกับเทวดาให้สมดังปรารถนา เพราะการมีบ้านจะได้มีความสุขและมีที่อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยนะคะ เดินทางมาถึงนะคะบางเดื่อนะคะ สุนทรภู่คิดถึงลูกมะเดื่อที่ภายนอกนั้นดูสวยงามน่ารับประทาน แต่ภายในกลับมีแมลงมีหนอนชอนชัยอยู่ เปรียบเหมือนกับคนพาลที่ปากพูดดี แต่ในใจอาจจะคิดทำอันตรายต่อผู้อื่นได้ค่ะ และวรรคนี้นะคะก็เป็นวรรคทองในนิราศภูเขาทองด้วยนะคะ ต่อมานะคะเดินทางมาถึงบางหลวงเชิงรากนะคะ เหมือนจากรักนะคะ เหมือนกับการจากนางจันมานานแล้วนะคะ และการต้องสละจากยศถาบรรดาศักดิ์เพื่อมาบวชนะคะ เพื่อจะได้พ้นจากกิเลสทั้งหลายทั้งปวง ต่อไปนะคะเดินทางถึงสามโคกนะคะ ก็คิดถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ซึ่งพระองค์ปกครองเมืองกรุงเทพ พระองค์ได้พระราชทานนามเมืองจากสามโคกนะคะ ซึ่งเป็นหัวเมืองชั้น3เป็นเมืองปทุมธานี เพราะมีสระบัวจำนวนมากค่ะ บทวิเคราะห์นี้นะคะก็เป็นการสะท้อนถึงสังคมและวิถีชีวิตไทยเช่นเดียวกันนะคะ สุนทรภู่ได้สอดแทรกเกร็ดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสถานที่บางแห่งนะคะ อย่างเช่นสามโคกนี่แหละค่ะ ที่ได้ชื่อว่าปทุมธานีเพราะว่ามีบัวนะคะลูก ในบทประพันธ์นี้นะคะ สุนทรภู่ก็กล่าวถึงว่าหลังจากที่พระองค์สวรรคตนะคะ แม้จะสวรรคตไปแล้ว แต่ชื่อปทุมธานียังคงอยู่ตลอดไป ไม่เหมือนกับชื่อของสุนทรภู่ ขุนสุนทรโวหารที่ได้รับพระราชทานนามมา แต่กลับไม่มีชื่อในแผ่นดินหลังจากพระองค์สวรรคตค่ะ สุนทรภู่นะคะต้องเร่ร่อนหาที่อาศัย เพราะขณะนี้ไม่มีบ้าน สุนทรภู่ก็ขอให้เกิดทุกชาติได้เป็นข้ารับใช้พระองค์ตลอดไป และบทนี้นะคะกล่าวถึงเมื่อพระองค์สวรรคตสุนทรภู่ก็ขออยากจะตายตามบ้าง เพื่อจะได้รับใช้พึ่งพระองค์ และเดี๋ยวนี้ก็มีความเศร้าโศกเสียใจนะคะ ทุกข์ระทมอย่างทวีคูณเลย ต้องเร่ร่อนไปเรื่อยๆ ชีวิตยังไม่มีจุดหมาย เดินทางมาถึงหมู่บ้านบ้านงิ้วนะคะ ก็เห็นแต่ต้นงิ้วซึ่งไม่มีนกหรือสัตว์อื่นๆอยู่บนกิ่งเลยค่ะ เพราะต้นงิ้วมีหนามขึ้นอยู่มากมาย นึกถึงก็น่ากลัวหนามของต้นงิ้วมาก สุนทรภู่นะคะ เกิดมาอายุมากแล้ว แต่ยังครองตัวอยู่ในศีลธรรมไม่มีชู้ แต่ทุกวันนี้ผู้คนวิปริตมีชู้กันมาก คงต้องไปปีนต้นงิ้วในนรกกันบ้างล่ะ ทั้งหมดที่คิดมานั้นสุนทรภู่สามารถตัดขาดได้ แต่การตัดความรักนั้นยากยิ่งนัก นั่งนึกอนาจใจไปจนเย็นก็ถึงเกาะใหญ่ราชครามนะคะ เรามาดูเส้นทางในนิราศกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ สุนทรภู่นะคะได้เดินทางเข้าสู่จังหวัดปทุมธานีนะคะ ผ่านปากเกร็ดบางพูดนะคะ บ้านใหม่บางเดื่อบางหลวง เชิงราก สามโคก บ้านงิ้ว และวันนี้เรามาหยุดกันที่เกาะใหญ่ราชครามนะคะลูก โอ้คิดมาสารพัดจะตัดขาด ตัดสวาท ตัดรักมิยักไหว ถวิลหวังนั่งนึกอนาจใจ ถึงเกาะใหญ่ราชครามพอยามเย็นนะคะ เห็นไหมคะลูกใกล้จะถึง เจดีย์ภูเขาทองแล้วนะคะ ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆได้กลับไปอ่านทบทวนความรู้เดิมนะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึงจังหวัดปทุมธานีแล้วค่ะ ในสัปดาห์หน้านะคะ ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เราจะมาเดินทางกันต่อนะคะ ในบทประพันธ์นิราศภูเขาทองนี้ยังมีคุณค่าอีกมากมายเลยให้เราศึกษานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มิต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ